ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงดาวคู่มิตรที่จะโคจรย้ายเปลี่ยนราศีส่งผลให้ชาวราศีมิถุนหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมิถุนจะได้รับอิทธิพลของการโคจรย้ายของดาวคู่นี้ค่ะ ซึ่งดาวคู่นี้ก็คือดาวอังคารและตัวดาวศุกร์ซึ่งดาวสองดวงนี้ก็ถือว่ามีบทบาทความสำคัญกับชาวราศีมิถุนและลัคนามิถุนนะคะ เพราะดาวอังคารเองเนี่ยนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นอริในช่วงต้นที่ดาวอังคารโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมังกรนี้อิทธิพลของตัวดาวอังคารจะให้กระแสของความเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นอริก่อน ซึ่งในช่วงของวันที่ห้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมังกรค่ะเป็นภพมรณะของเจ้าชะตาจริงๆในราศีมังกรนี้ก็มีดาวอีกหลายดวงนะคะที่โคจรสถิตอยู่แต่ในคลิปนี้เราจะพูดถึงตัวอิทธิพลของตัวดาวอังคารและตัวดาวศุกร์เพียงสองดวงเท่านั้นก่อนนะคะ เมื่อดาวอังคารโคจรมาอยู่ในราศีมังกรนี้ดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งที่ดีเรียกว่ามีฤทธิ์แล้วก็มีกำลังค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นเรือนที่ดาวอังคารจะให้กระแสให้อิทธิพลกับเจ้าชะตา ในช่วงแรกค่ะดาวอังคารจะให้นิยามความหมายของความเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นอริก่อน อริก็หมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรูคู่แข่งขันนะคะเรื่องราวเกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะความเจ็บป่วยความขัดข้องต่างๆเมื่อโคจรมาอยู่ในเรื่องของความเป็นมรณะมันหมายถึงความสูญเสียความพลัดพรากการลาจากการตายจาก ก็เลยทำให้อิทธิพลของตัวดาวอังคารเนี่ยค่ะเขาไม่ได้ส่งกระแสส่งอิทธิพลกับเรือนชะตาของตัวท่านได้โดยตรง แต่ถ้าดาวอังคารนะคะโคจรเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วก็ในเรือนชะตาที่ส่งกระแสส่งอิทธิพลถึงเจ้าชะตาได้โดยตรง ก็จะทำให้นิยามความหมายของตัวดาวอุปสรรคเนี่ยจะแปลความหมายไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็หมายถึงเจ้าชะตามีโอกาสที่จะเจอศัตรูคู่แข่งขันซึ่งเป็นคนมีอิทธิพลเป็นคนมีอำนาจเป็นคนที่สามารถที่จะ สร้างเรื่องราวความวุ่นวายให้เกิดขึ้นกับเจ้าชะตาได้เรียกว่าศัตรูมีตำแหน่งหน้าที่การงานศัตรูมีอำนาจศัตรูสามารถที่จะทำให้เราได้รับความเดือดร้อนความเสียหายแต่ในช่วงนี้ชาวราศีมิถุนและลัคนามิถุนเองเนี่ยเรียกว่ากลับกลายเป็นเรื่องดีนะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเพราะดาวอังคารถึงแม้จะอยู่ในตำแหน่งที่ดีแต่เรือนของความเป็นภพมรณะนี้เป็นเรือนที่ไม่ส่งกระแสส่งอิทธิพลถึงเจ้าชะตาได้โดยตรง บางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็มีโอกาสที่จะได้ในมุมของตัวลาภผลจากการสูญเสียหรือจากความเสียหายจากการพลัดพรากก็ได้ เพราะนอกจากดาวอังคารจะเป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นอริแล้ว ดาวอังคารยังเป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นลาภะ ลาภะก็หมายถึงโชคลาภนะคะ หมายถึง ความสำเร็จ หมายถึงลาภผลนะ หมายถึงการได้มาของเจ้าชะตา ซึ่งตัวดาวอังคารเองเมื่อโคจรไปอยู่ในเรือนของความเป็นเขาเรียกว่าภพมรณะ บางท่านก็อาจจะได้ลาภจากความสูญเสียหรือลาภจากความเสียหายจากคนในครอบครัวหรือจากผู้ใหญ่ก็ได้ เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งความกล้าแข็งขยัน เป็นดาวที่จะมีอิทธิพลในเรื่องราวของความคิดแล้วก็การตัดสินใจ อิทธิพลของตัวดาวอังคารเนี่ยค่ะ เขาเมื่อเขาอยู่ในราศีมังกรก็ตามเนี่ยอิทธิพลของดาวอังคารก็ยังส่งกระแสนะเป็นกระแสของตัวดวงดาว เขาก็เอื้อมถึงนะความเป็นราศีเมษนะคะและในปัจจุบันนี้ราศีเมษก็มีดาวพฤหัสโคจรสถิตอยู่ ดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งของความเป็นราชาโชค อังคารเอื้อมถึงส่งกระแสถึงถึงดาวพฤหัส และดาวคู่นี้ก็เป็นดาวคู่สมพลทำให้เจ้าชะตาเองในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจที่จะมีโชคนะโชคใหญ่นะจากผู้ใหญ่หรือจาก การสูญเสียหรือโชคจากความเสียหายก็ได้ เป็นช่วงที่ดาวทั้งสองดวงนี้เขาส่งกระแสถึงกันก็จะให้ผลของการเปลี่ยนแปลง ในช่วงก่อนที่ดาวอังคารจะโคจรย้ายเปลี่ยนราศี อิทธิพลของความเป็นดาวลาภะก็จะให้นิยามความหมายทำให้เจ้าชะตามักที่จะมีโชคลาภความสำเร็จมีโชคใหญ่ มีเกณฑ์การเดินทางไกลที่จะมีเกิดขึ้นได้ ดาวอังคารและดาวพฤหัสถือว่าเป็นดาวคู่สมพล เมื่อเขาทำมุมสัมพันธ์ถึงกันก็จะให้ในแง่มุมในด้านดีที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา ซึ่งดาวอังคารจะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมังกร เป็นภพมรณะของเจ้าชะตา ดาวศุกร์จะโคจรสถิตร่วมกับตัวดาวอังคาร ถือว่าเป็นดาวคู่มิตร ที่เราเรียกกันว่าศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่ดีค่ะ ส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นวินาศนะ และเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นปุตตะ เมื่อโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมังกร ดาวศุกร์จะให้อิทธิพลของความเป็นดาววินาศนะก่อน ในเรือนของความเป็นภพวินาศนะนี้หมายถึงความสูญเสีย สิ่งที่เกิดขึ้นในด้านที่ไม่ดี สิ่งที่ส่งผลกระทบกับเจ้าชะตา หมายถึงการเดินทางไกล สิ่งที่เกิดขึ้นฉับพลันกระทันหัน เมื่อโคจรไปอยู่ในเรือนของความเป็นภพมรณะ หมายถึงการสูญสิ้นหรือการสูญเสีย ทำให้ดาวศุกร์เองก็ไม่ได้ส่งกระแสในด้านเสียให้กับเจ้าชะตา หรือจะพูดกันง่ายๆก็คือความวินาศความหายนะได้ตายไปจากดวงชะตาของตัวท่านก็กลับกลายเป็นเรื่องดี สิ่งไม่ดีก็จะกลายเป็นเรื่องดีทำให้ในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้เจ้าชะตาเองก็มักที่จะมีเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นและเข้ามาอยู่เสมอ อิทธิพลของตัวดาวศุกร์ก่อนที่จะโคจรย้ายเปลี่ยนราศีก็จะให้น้ำหนักของความเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นปุตตะ หมายถึงโชคลาภฟลุกฟลุก หมายถึงสิ่งของใหม่ๆ หมายถึงบริวาร หรือคนที่อ่อนวัยกว่า ในช่วงระยะเวลานี้ก็จะเข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่าน เรียกได้ว่าหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์หรือเรื่องราวอะไรที่ไม่ดี โรคภัยไข้เจ็บ ศัตรูคู่แข่งขัน หรืออะไรที่จะมาส่งผลกระทบกับเจ้าชะตา ก็ไม่สามารถส่งกระแสส่งอิทธิพลถึงเรือนชะตาของตัวท่านได้โดยตรง เรียกได้ว่ากลับร้ายกลายเป็นดีค่ะ ซึ่งดาวศุกร์เองนะคะ จะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ เก้า มีนาคมค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีมิถุนและลัคนาราศีมิถุน ในช่วงที่ดาวคู่มิตรโคจรย้ายเปลี่ยนราศี ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ